หมาป่าจอมกุ๊กกิ๊กกับกระต่ายน้อยจอมขยัน ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีหมาป่าตัวหนึ่ง ชื่อฟัสซี่ ฟัสซี่เป็นหมาป่าที่แปลกกว่าหมาป่าตัวอื่น มันไม่ชอบวิ่งไล่สัตว์ตัวเล็กๆ และชอบหัวเราะคิกคัก กับเรื่องตลกๆมากกว่าฟัสซี่ อยากมีเพื่อน แต่สัตว์อื่นๆ ในป่าต่างก็กลัวมัน และในป่าแห่งเดียวกันนั้น ก็มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ ปุยเมฆ ปุยเมฆเป็นกระต่ายที่ขยันขันแข็งมาก มันชอบพรวนดินปลูกแครอทและผักกาดหอม ปุยเมฆไม่เคยกลัวการทำงานหนัก แต่ก็เป็นกระต่ายที่ขี้ตกใจง่ายมากๆ วันหนึ่ง ปุยเมฆกำลังง่วนอยู่กับการรดน้ำแปลงแครอทของมัน จู่ๆก็มีเสียง ฮ่าฮ่าฮ่าดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ข้างๆ ปุยเมฆตกใจจนกระโดดตัวลอย แครอทหลุดมือตกลงพื้น ฟัสซี่เดินออกมาจากพุ่มไม้ พร้อมกับหัวเราะคิกคัก ขอโทษนะ กระต่ายน้อย ฉันแค่เห็นผีเสื้อบินไปมา แล้วมันจั๊กจี้หัวใจน่ะ ปุยเมฆเห็นฟัสซี่ก็ตัวสั่นไปหมด หะ หมาป่า มันทำท่าจะวิ่งหนี ฟัสซี่เห็นปุยเมฆกลัวก็รีบพูดขึ้นว่า เดี๋ยวก่อนกระต่ายน้อย อย่าเพิ่งหนีไปสิ ฉันไม่ได้จะทำร้ายเธอหรอกนะ ฉันแค่อยากมีเพื่อนคุยด้วยน่ะ ปุยเมฆหยุดชะงัก แต่มันก็ยังไม่วางใจ จริงเหรอ หมาป่าอย่างนายจะมาเป็นเพื่อนกับกระต่ายอย่างฉันได้ยังไง ฟัสซี่ถอนหายใจ ก็ฉันไม่ได้เหมือนหมาป่าตัวอื่นนี่นา ฉันชอบหัวเราะ ชอบเล่นซ่อนแอบ ฉันไม่ชอบวิ่งไล่ใครเลย ปุยเมฆมองหน้าฟัสซี่ มันเห็นแววตาที่ซื่อสัตย์ในดวงตาของหมาป่า มันจึงค่อยๆ วางใจลงเล็กน้อย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟัสซี่ก็มาช่วยปุยเมฆดูแลสวนแครอทอยู่บ่อยๆ ฟัสซี่ช่วยขุดดิน ปุยเมฆช่วยรดน้ำ พวกเขาสองคนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข บางครั้งฟัสซี่ก็จะเล่าเรื่องตลกให้ปุยเมฆฟัง จนปุยเมฆหัวเราะเสียงดัง ลืมความกลัวไปเลย วันหนึ่ง มีลมพายุพัดแรงต้นไม้ใหญ่โยกไหวอย่างน่ากลัว ปุยเมฆกลัวมากจนตัวสั่นอยู่ในโพรง ฟัสซี่เดินมาที่โพรงของปุยเมฆแล้วพูดว่า ไม่ต้องกลัวนะปุยเมฆ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ฟัสซี่นอนขดตัวอยู่หน้าโพรงของปุยเมฆ คอยปกป้องปุยเมฆจากพายุจนกว่าพายุจะสงบลง ปุยเมฆรู้สึกอบอุ่นใจมากที่ฟัสซี่อยู่เคียงข้าง ตั้งแต่นั้นมาฟัสซี่กับปุยเมฆก็กลายเป็นเพื่อนรักกันสัตว์ตัวอื่นๆ ในป่าที่เคยกลัว ฟัสซี่ก็เริ่มเห็นว่าฟัสซี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือจากสิ่งที่คนอื่นพูดถึง ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า มิตรภาพที่แท้จริง สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม และเราไม่ควรตัดสินใครจากภายนอก แต่ควรเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หวังว่าคุณจะชอบนิทานเรื่องนี้นะคะ